อ่าก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะอ่าก็ตามสัญญาฮะมีสมาชิกขอมาอ่าใต้ คอมเมนต์เยอะเลยนะฮะสำหรับ สูตร ฐานเลขสิบหน่วยบนนะฮะ นะครับจะเดินยาวๆเลยสำหรับ สูตรนี้สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสมาชิกนะ นะครับมันเป็นสูตรเลขสี่ตัว มาหนึ่งตัวก็คือมาชัวร์ๆนั่นแหละเลขสี่ตัวนะ แต่นะครับผมลงให้งวดแรกนะ ลงผมลงให้ทั้งใน TikTok ของผม นะในคลิป วิดีโอหน้าเฟซผมด้วยสำหรับสูตรนี้นะครับสมาชิกก็ขอมาทั้ง TikTok ทั้ง ช่องของผมตัวเยอะเหมือนกันสำหรับสูตรนี้ นะครับแต่ไปลงที่อื่นผมไม่ลงสูตรให้นะฮะ ถ้าอยากได้สูตรก็เข้ามาดูในช่องแอดทร นักคำนวณนี้ก็คือสูตรนี้ผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำให้นะครับสมาชิกนะใครที่ติดตามอยากรู้ว่าสูตรนี้เป็นมาอย่างไงแต่สูตรมันจะเยอะหน่อยนะฮะผม นะก็ไม่อยากจะทำนะฮะเพราะสูตรมันเยอะแต่เลขมันเข้าจริงตามนี้นะฮะสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะฮะสมาชิกบางท่านนะฮะอยากได้สูตรนี้ผมก็จัดให้เลย มีสมาชิกบอกว่าไม่เยอะแอด นี่แหละสูตรนี้แหละถ้ามันเข้าชัวร์ๆก็ไม่ไม่เยอะเลยสี่สี่ตัวเดี๋ยวผมเลือกเอาเองเขาว่างั้นอ่าจัดไปฮะฐานเลขนะฮะสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อย อ่ะแล้วก็มาต่อก็ด้วยสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้ก็คือสูตร จะน้อยกว่านะครับจะน้อยกว่า สูตรสี่ตัวก็เลขสองตัวนะสมาชิกนะผมก็จะมาเทียบให้ดูนะฮะว่ามันชนกัน ที่ตัวไหนนะสมาชิกนะอ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมด้วยนะช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ <coughs> เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะ <coughs> ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ โทษทีนะฮะ สมาชิกแป๊บหนึ่งฮะ อมยาฮะ <laughs> ผมจะอมนะเจ็บคอสมาชิกอ้ามาดูเลยเข้าฐานเลขสิบหน่วยบนเท่านั้นเลขสี่ตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้จะเดินยาวๆผมย้อนให้ดูแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดงวด รวมทั้งงวดที่ผ่านมาด้วยครับงวดที่เจ็ดงวดที่งวดที่ผ่านมาผมเน้นให้หกเจ็ดเก้านะฮะ เลขศูนย์อันดับที่สิบหน่วยบนผมนะฮะมันก็มาที่เลขเก้านะฮะนี่ตัวที่ผมเน้นผมขีดไว้อยู่ ครับ มันออก ห้า ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้านะฮะอ่า ก็มาที่เลขเก้านะฮะสมาชิกนะมาที่เลขเก้า ตามสูตรนะฮะ สี่ตัวมาหนึ่งตัว ครับจับไว้เลยฮะงวดนี้ผมก็จะจับ เลขสี่ชุดนี้แหละไอ้สี่ตัวนี้แหละนะเอาเก้ามาที่หลัก ครับ หลักหน่วยนะลงให้งวดแรกงวดที่ผ่านมาถูกนะฮะสมาชิกนะ อ่ะ มาดูวิธีเทียบคิดวิธีทำกันก่อนนะฮะสูตรนี่ฮะวิธีทำง่ายๆเลยนะสมาชิกนะอันนี้ของงวดที่ผ่านมา อันนี้เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะไม่ได้เขียนเพิ่งเขียนขึ้นมานะ สมาชิกก็ของมาเยอะด้วยนะฮะถ้าใครไม่เคยเห็นนะมองผ่านไปได้นะ ไม่มีมโนนะฮะสมาชิกนะเป็นสูตรเก่านะครับ งวดนี้ นะครับวิธีทำนะฮะ นำหลักหน่วยบนนะฮะ นำหลักหน่วยบน ชักหลักหน่วยบนลงมาเลยฮะ เก้าก็วางเลขเก้าไว้ตำแหน่งแรกนะฮะ เก้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่ง เก้าหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ ฮะ ศูนย์บวกเพิ่มเป็นสองก็จะได้เลขสอง สองบวกเพิ่มเป็นหนึ่งก็จะได้เลขสามอ่างวดนี้ได้เก้าศูนย์สองสาม ฮะเป็นฐานเดินเลขสิบหน่วยบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักร้อยอันนี้บวกสอง อันนี้บวกหนึ่งนะก็ตามนี้เลยงวดนี้ได้เก้าศูนย์สองสามนะสมาชิกนะเก้าศูนย์สองสามนี้ มันไปชนกับสูตรนี้ นะครับ สองตัวนะฮะฉะนั้นผมจะเอาที่ตัวชนนะฮะไปจับชุด อ่าสิบหน่วยบนให้สมาชิกนะชุดสรุปนะสมาชิกนะอ่าสมาชิกท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ แล้วใครที่ขอมาก็แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ อ่าวันนี้ได้เก้าศูนย์สองสามครับเก้าศูนย์สองสาม เอาจัดไปทีฮะพี่น้องนะครับ อ่ะ เก้า ศูนย์ สอง สามอ่ะจัดไปเลยนะพี่น้องนะ ใครที่ชื่นชอบอ่าเลขสี่ตัวนี้นะวางไว้ที่สิบหน่วยบนนะครับ ถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะสมาชิกนะงวดประจำวันที่ นะหนึ่งทับสอง ทับหกหกอ่ารอลุ้นกันนะฮะอ่าเดี๋ยวไปเทียบชนให้กับสูตรนี้นะสมาชิกนะ นะครับ อ่ะ มาดูสูตรนี้เออสูตรที่สองเด่นสิบหน่วยบนแบบสองตัวนะฮะแบบสองตัว ครับอ่ะ บทแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งครับ ได้เลขห้ากับเลขหกผลออกหนึ่งศูนย์หกเลขหกฮะมาที่หลักหน่วยบน เลขหกมาที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองนะฮะ สูตรได้เก้ากับศูนย์ผลออกเจ็ดแปดเก้า อ่ะเก้าก็มาที่หลักหน่วยบนนะครับมาที่หลักหน่วยบน อ่ะสมาชิกท่านไหนที่ชอบสูตร เลขน้อยๆชุดก็ตัวนี้เลยนะฮะอ่ะ งวดที่ สามนะสูตรได้สี่กับห้าพอออกแปดศูนย์ห้า ห้าก็มาที่หลักหน่วยบนอีกนะฮะสมาชิกนะเป็นสูตรสิบหน่วยบนเด้อสมาชิกเด้อ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยเด้อ อ่ะถูกงวดที่สาม งวดที่สี่ฮะ สูตรได้เลขสองกับเลขสาม นะได้เลขสองกับเลขสามพอออกศูนย์เก้าสาม อ่ะเลขสาม ก็มาที่หลักหน่วยบน มาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่สี่นะครับ อ้าวงวดที่ห้า อ้าว อ้าว สูตรนี้มันเป็นสูตร เอามันชอบมาที่ ที่หลักหน่วยบนนี่สมาชิกอ้าวผมเพิ่งรู้เลยนี่ผมเพิ่ง ฮะ อ้าวใช่จริงๆด้วยสมาชิกสูตรเด่นสิบหน่วยบน อ้าวมันชอบมาที่หลักหน่วยบนนี่ เออนี่ฮะสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะครับ เอางวดต่อมานะสูตรได้เลขหกกับเลขเจ็ดพอออกหนึ่งเก้าหกครับอ่าเลขหกนี่ มาที่หลักหน่วยบนอีกอ่าหลักหน่วยบนจริงๆนะสมาชิก อ่า ถ้ามาก็หลักหน่วยบนนะฮะอ่ะ งวดต่อมานะงวดต่อมางวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขแปดกับเลขเก้าพอออกห้าหนึ่งเก้า อ่ะ เลขเก้าก็มาที่หลักหน่วยบน มาที่หลักหน่วยบนนะฮะก็เป็นหลักหน่วยบนก็แล้วกันนะสมาชิกนะแต่ผมเขียนสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะฮะเพราะ ผม ไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่ามันมาหลักไหนนะฮะเพิ่งมา เพิ่งมาดูนี่แหละ นะเพิ่งมาดูนี่แหละว่าอ่าหวยมัน มาหลักหน่วยบนนี่นะ อ่ะก็ เอาเป็นสูตรหลักหน่วยบนก็แล้วกันนะ <laughs> ผมก็เพิ่งมาดูกับสมาชิกนี่แหละฮะสมาชิกนะ เอาวิธีทำนะฮะ เน้นไปที่หน่วยบนนะ เน้นเน้นหน่วย ฮะหน่วยบนนะสมาชิกนะเน้นเน้นหน่วยบน เอาวิธีทำนะ นำหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสี่คงที่นะฮะ เอาบวกกันดูนะฮะหนึ่งบวกสี่ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสามลงท้ายเลขแปดฮะ แปดบวกสี่ลงท้ายด้วยเลขนะฮะ สองสมาชิกนะ ลงท้ายด้วยเลขสองตำแหน่งแรกสองบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เลขสามอ่ะ หลักสิบหน่วยบนเน้นไปที่หลักหน่วยบนก็แล้วกันนะได้เลขสองกับเลขสามนะสมาชิกนะอ่ะมันไปชนกัน อ่ะมันไปชนกันที่สูตรฐานเลขสิบหน่วยบนนะฮะ ที่ผมไปดูไปเมื่อกี้เป็นสูตรเก่านะครับ อ่าสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเทียบให้ดู เดี๋ยวไปเทียบให้ดู อันได้สองกับสามนะฮะ ได้สองกับสาม สองกับสาม ลงให้งวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับ สองทับหกหกห้าสมาชิก ครับ อันนี้สูตร สิบหน่วยบนนะสูตรที่สอง เน้นไปที่หลักหน่วยครับ เอาเดี๋ยวเขียนให้ก่อนนะสมาชิกนะ เน้นหน่วยบนนะฮะ เน้นหน่วยบน อ่ะ มาเทียบกับสูตรเก่าฮะอันนี้สิบฐานเลขสิบหน่วยบนนะมาได้ที่สิบหน่วยบนนี่ฮะมันมาชนกันตัวไหนฮะ มันชนกันที่เลขสองกับเลขสามนะฮะ ฉะนั้น เลขสองกับเลขสามนะน่าจะมาที่หลักหน่วยบนแล้วฮะงวดนี้ชนกันที่สองกับสาม สองกับสาม ชนกันที่สองกับสามคิดว่าเลขสองกับเลขสามน่าจะมาที่สิบหน่วยบนทางงวดนี้ นะสมาชิกนะตามสูตรอันนี้เป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะที่สิบหน่วยบนนะฐานเลขสิบหน่วยบนอันนี้ สิบหน่วยบนเหมือนกันแต่เน้นไปที่หลักหน่วยบนนะติดที่สองกับสามโชว์กันสองสูตรนะสมาชิกนะอ่ะ ก็แคปสูตรไว้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะในสองกับสามนะครับ อ่ะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหน กันต่อเอาเป็นคู่ชุดนะคู่ชุดที่งวดที่ผ่านมา เอ๊ะงวดที่ผ่านมานี่ ที่ผมให้ดูนะฮะ ที่มันเป็นคู่ชุดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด มันน่าจะเป็นคู่ชุดนะ ไม่รู้ไปหายไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> สูตรนะสมาชิกนะอ่ะ เดี๋ยวก็ว่ากันมันเป็นสูตรคู่ชุดสิบหน่วยบนนะฮะ ที่ได้สองชุดนะสมาชิกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะเป็นคู่ชุดก็แล้วกันนะฮะพรุ่งนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ครับขอบคุณที่ติดตามนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ